อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี
พญาแถนนี่ ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหมู่เฮานี่มันเป็นไทยซาวกะโซ่ อพยพมาจากเมืองลาว นับถือกันมาแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว
ป้าบัวกำลังจะบอกว่ายายคำแกเป็น
หมอเหยา
หมอเหยา
พญาแถน เพิ่นเป็นเปรียบเสมือนเทวดา ลงมารักษาคนป่วย คันผู้ใดป่วยไปรักษาทางใดบ่เซานี่ ก็ต้องมาหาเพิ่น แต่ว่าสิเซาหรือบ่เซานี่ก็เรื่องบุญเรื่องกรรมของแต่ละคน
โอ้ยถ้างั้น
เพิ่นจังเอิ้นว่าพิธีเหยา ผู้รักษานี่ก็เอิ้นว่าหมอเหยา
งั้นก็ป้าบัวก็สืบทอดต่อจากยายคำสิครับ
อุ้ย อย่าเว้าจังซั่น บ่แม่นว่าสิ ได้ง่ายๆได้เป็นแนวนี่บ่แม่นผีได้นี่ เป็นเทวดาลงมารักษาคนป่วยนี่ เป็นเทวดา เพราะฉะนั้น ไผสิเป็นได้นี่ก็คือต้องสืบทอดเป็นทายาทมาจากสายเลือดเดียว
มีเป็ดดิบบ่ มีเป็ดดิบเหรอ แต่ขอเป็ดดิบเนี่ย มื้อนี้ วันนี้ โอ้ มื้อนี้ได้รับข่าวสารว่า มี คนเป็นโรค ปัวบ่เซา ปัวทั้งหมอทั้งวิทยาศาสตร์บ่เซา ต้องมาหาหมอ หมอจิตเวช โอ้ หมอธรรม มื้อนี้สิมาทำพิธีกรรม โอ้ โอ้ อย่าขึ้น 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 อาการคนไข้มันบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ต้องใช้ ผีฟ้าผีแถนปกปักรักษา โอ้ กูฮู้แล้ว มื้อนั้นมันไปลักหน่อไม้ ปอบเห็นมัน ปอบก็เลยนำมันมา แถนเพิ่นบอก นั่น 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 อย่าสั่น อย่าสั่น หนีทำไม หนีทำไม เรียนผู้ใด ปอบตัวนี้มันหายพี่น้อง ผีฟ้าผีแสนสิคุ้มครอง ผีฟ้าผีแสนสิคุ้มครอง อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังกันก่อน
เอา ผีฟ้าผีแสน
หลากหลาย
อีนี่มันไปลักหน่อไม้ ปอบเห็น ปอบก็เลยนำมา ปอบก็เลยยกขอไป
มันสั่นก็สูง
แถนมันบอกแล้ว ปอบ ปอบก็แค่